ครับสวัสดีครับทุกคน ก็วันนี้นะครับเราก็จะมาดูสำหรับใครนะครับที่จะจ่ายค่าน้ำนะครับ แต่ว่าวันนี้นะครับ เราก็จะมาพูดถึงค่าน้ำนะครับ ค่าน้ำของการประปานครหลวงนะครับ ที่เราจะมาจ่ายวันนี้กันนะครับ อ่า โอเคไหมครับ อ่า ก็คือ ค่าน้ำเนี่ย ค่าน้ำประปานครหลวงเนี่ยมันเท่าไหร่กันแน่นะครับ บางทีเราก็ยังไม่รู้เหมือนกันนะครับ โอเคไหมอ่ะ ก็คือตอนเนี้ยนะครับ ตอนเนี้ยบิลค่าน้ำที่บ้านผมมาจังเลยนะครับ เกือบจะพันห้าแล้วนะครับ แต่ว่าตอนนี้ทำไมมันมาแพงจังนะครับ ก็จะตามนี้เลยนะครับอ่ะเพราะว่าผมทำคลิปอีกรอบนึงมาให้ไปดูแล้วนะครับ วิธีการทำเนี่ย มันก็ต้องทำอย่างไรบ้างนะครับ ตอนนี้มันราคา สองร้อยเจ็ดสิบเก้า บาทนะครับ แต่ว่าค้างหนึ่งเดือน มันจะจ่ายได้หรือเปล่านะครับนะก็คือตอนนี้มันจะจ่ายได้ไหมนะครับ เราก็มาดูกันเลยนะครับ อันดับแรกนะครับอ่ะอันดับแรกนะครับ ลูกบาศก์นะครับ ลูกบาศก์เมตร เมตรละ ศูนย์จุดหนึ่งห้า นะครับ ก็ตีไปประมาณ ศูนย์จุดสี่ศูนย์ นะครับ ก็คือเราใช้น้ำประมาณ หนึ่งร้อย นะครับ โอเคไหมทุกคน อ่ะ เราใช้น้ำประมาณ หนึ่งร้อย บาทนะครับ ถ้าเราใช้น้ำเยอะๆก็ตกประมาณ สามสิบบาท นะครับ หักก็ประมาณ เก้าสิบ บาท ก็เหลือประมาณ เก้าสิบ บาทนะครับ อ่ะ เหลือประมาณ ยี่สิบ บาท เราก็ต้องจ่าย ยี่สิบ บาท ก็จะประมาณเท่านี้นะครับ แต่คิดว่ามันคิดยังไง เพราะว่าบางทีเรายังไม่รู้นะครับว่า ยี่สิบ บาทมันมาจากไหนนะครับ เรามาจากค่าน้ำที่เราใช้นั่นเองนะครับ ก็จะตามนี้กันเลยนะครับ อ่า โอเคไหมครับ อ่า อืมแล้วก็ค่าน้ำประปา ทำไมบางคนถามว่าทำไมมันแพงจังพี่ ค่าน้ำประปาเนี่ย มันเกิดจากสาเหตุอะไร ทำไมมันถึงขึ้นขนาดนี้ ขอเงินคืนได้ไหม ถ้าเราจ่ายไปแล้ว ขอเงินคืนได้ครับ แต่ว่ามันต้องไปขอเงินคืนที่สำนักงานใหญ่นะครับ อ่ะ โดยเราโทรไปที่ หนึ่งหนึ่งสองห้า นะครับ อ่ะ โอเคไหมครับ อ่า นี่ครับ ตกประมาณหนึ่งร้อยสามสิบเก้าบาทนะครับ โอเคไหม หนึ่งร้อยสามสิบเก้านะครับ หนึ่งร้อยสามสิบเก้า แต่เขาให้กำหนด แต่เขาให้จำกำหนดประมาณอยู่ที่ประมาณ สิบห้าเดือนหนึ่งหกแปด แสดงว่าเราต้องจ่ายประมาณสิบห้าเดือนหนึ่งหกแปด ค่าน้ำเกินกำหนด ถ้าสมมุติถ้าเราไม่จ่ายเลย เขาก็จะตัดไป นั่นเองนะครับ อ่ะ โอเคไหมครับ นี่เก้าบาทสิบสี่ตังค์ก็เหลือ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ เขาหักออกไปประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ตีไปประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ก็เหลือประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาทนะครับ อ่ะ โอเคไหมครับ ถ้าใครจ่ายประมาณ ห้าสิบสาม บาท ก็ถือว่าคุ้มแล้ว นะครับ อ่า โอเคนะครับ เข้าใจเนาะ อ่า ตอนนี้ก็มีอะไรไม่มากนะครับ โอเคนะครับ ก็มาแจ้งไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ โอเคครับ แล้วเลขในในมามาดนะครับ อ่ะ ก็คือเราแจ้งตรงนี้นะครับ มีเลขผู้ใช้น้ำอยู่ เราก็แจ้งตรงนี้เข้าไป แล้วถ้าใครค่าน้ำแพง นะครับ แต่ตอนนี้ค่าค่าค่าน้ำที่บ้านผมมันแพงขึ้นแล้ว เพราะใช้น้ำเยอะนะครับ โอเคนะครับ ก็มาพูดเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามช่อง บีมรีวิวให้ด้วยนะครับ แล้วก็เจอใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับวันนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ